เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆคุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็นเชฟนะครับเชฟโรเลตปี 2008 ครับขายกันในราคามอไซค์เลยครับ 35,000 บาทนั่นเองอเนกประสงค์ 5 ประตู ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายใส่ของได้เยอะใส่แคมป์ใส่ครอบครัวไม่เกินพลาดครับ ราคานี้คุ้มเกินคุ้มครับ ห้องเครื่องเดิมๆ Ecotec ประหยัดน้ำมัน คานหน้าเห็บท้ายขวาเดิมบางครับบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมท้ายเดิม แผงถาดใส่ของยังอยู่ครบๆนะครับเบาะหนัง เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ เบาะไม่ขาดนะครับห้องโดยสารสะอาดสภาพดีสมบูรณ์ครับ 35,000 บาทครับคุ้มเกินคุ้มครับ สีเดิมบอดี้เดิมๆครับก็มีซีดมีด้านลอกกันบ้างนะครับ ตามอายุครับทำไมซีเรียสก็คุ้มแน่นอนครับ เดิมๆเลยนะครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยพิกัดดูรถอยู่บางบอน 5 กทม เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ